อยู่ด้วยกันที่บ้านพระรามสี่
หนูจ๊ะหนูจ๊ะหนูอย่าเพิ่งว่าป้าแก่ยังไม่ถึงกับแย่ป้ายังไม่แก่เกินแกง ยังมีไฟอยู่ขอบอกหนูหนูแก้มแดงโปรดฟังคำชี้แจงอย่าเพิ่งแย้งเลยหนู ถึงผมจะขาวก็ยังมีหนาวมีร้อนยังมีแง่มีงอนจะลุ่มหรือดอนป่ารู้ เอาปี๊บมาตั้งก็ยังเตะดัง นะหนูเคยแข่งแย่ลงรูป่ายังเคยสู้ดึงถึงเส้นชัย อย่าเพิ่งว่าป้าแก่หนูจงเลี้ยวแล ป้าน้อยจะได้ไหม เนื้อหนังมันย่อนก็แดดมันร้อนเกินไป ผิวเลยคล้ำดำไหมหนูอย่าใส่ใจในเรื่องสังขาร หนูจ๊ะหนูจ๊ะหันมาศรัทธาป้าหน่อยใจป้ายังเต็มร้อยป้าสู้ไม่ถอยหลอกงาน ทั้งบุญทั้งบูป้าเต็มใจสู้ตลอดกาลหนูจะใช้หรือวานจะไม่เกียจคร้านทำงานให้ หนู อย่าเพิ่งว่าป้าแก่ หนูจงเลี้ยวแล ป้าน้อยจะได้ไหม เนื้อหนังมันย่อนก็แดดมันร้อนเกินไป ผิวเลยคล้ำดำไหมหนูอย่าใส่ใจในเรื่องสังขาร หนูจ๊ะหนูจ๊ะหันมาศรัทธาป้าหน่อยใจป้ายังเต็มร้อยป้าสู้ไม่ถอยหลอกงาน ทั้งบุญทั้งบูป้าเต็มใจสู้ตลอดกาลหนูจะใช้หรือวานจะไม่เกียจคร้านทำงานให้หนู
ว้าว สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาล่ะต้อนรับทุกคนนะครับ อีกครั้งหนึ่งวันนี้นะครับแหมวันนี้จริงๆแล้วฉายาเนี่ยมันมากๆ
ครับ
แต่วันนี้มาในแง่ของเพลงที่อาจจะดูช้าซะหน่อย
ฉันดูชานิดหนึ่งใช่
คุณติ่งกระดิ่งทอง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่าทักทายแฟนๆรายการกันหน่อยครับ
สวัสดีครับ ครับผมก็ผมติ่งกระดิ่งทองครับก็มาจากอยุธยา
ค่ะ
อ่า
มันเกี่ยวอะไรกับสติ่งกระดิ่งแมวไหม
ไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่เกี่ยวครับ
แต่ให้ผมเรียกคุณติ่งหรือว่าให้เรียกชื่อจริงดี
ชื่อคุณติ่งดีกว่าครับเพราะว่าส่วนใหญ่คนจะรู้จักผมคือช่างติ่งวีดีโอ
คุณติ่ง อ๋อ
ช่างติ่งวิดีโอ
แต่ผมผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าเอ๊ะคำว่า
วิดีโอ
ติ่งกระดิ่งทองเนี่ยมายังไงแต่
เออ
อืม
ถ้าช่างติ่งวิดีโอเนี่ยจะรู้จัก
อ่า
อืม
คือผมทำงานเรื่องของจิตอาสา
ครับผม
แล้วเราก็เป็นช่างวิดีโอคือเรารับจ้างถ่ายรูปถ่ายวิดีโอตั้งแต่
อืม
อืม
สมัยเด็กทำมาประมาณสักสามสิบปีแล้วครับ
เป็นช่างภาพ
โห
ช่างภาพตากล้อง
ตากล้องถ่ายภาพถ่ายวิดีโอ
ครับแล้วก็ตัดต่อซึ่ง music เนี่ยเราก็ตัดต่อเอง
ทำเอง
ถ่ายเอง
โอ
โอ้โห้
ยกเว้นการทำดนตรีแค่นั้นที่เราไม่ได้ทำเอง
อ่ะ ก็มีครูเพลงมาช่วยหน่อย
มีครูเพลงด้วยใช่
เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกบทบาทคือเป็นพิธีกรด้วย
เป็นพิธีกรรายการทีวีของจานดำด้วยครับ
อ่า ก็คือ Satellite
ครับผม
นะครับแต่วันนี้มาในฐานะของศิลปินนักร้องเพราะว่าบทเพลงนี้อาจจะไม่ได้ถูกร้องในหน้าจอทีวีบ่อยๆแต่ส่วนใหญ่จะถูกร้องอยู่บนเวทีที่มีเด็กๆและผู้ป่วยคอยฟัง
ครับ ใช่ครับ
อืม
ไปทำอะไรยังไงพี่ติ่ง
ก็คือแต่ก่อนเนี่ยผมคิดอยู่ว่าเอ๊ะเราเราทำงาน
อ่ะ
มาเยอะแล้วทำไมเรายังไม่ทำงานเพื่อสังคมบ้าง
อ่ะ
เราก็คิดว่าเอ๊ะเราต้องมาทำงานเพื่อสังคมบ้างดีกว่า
อืม
อืม
ก็เราได้ไปที่โรงพยาบาลก่อนก่อนอื่นคือเราไปที่โรงพยาบาลก่อนเนี่ยเราไม่สบาย
ค่ะ
ครับ
เราไปเห็นวิธีการเอ่อไปเข้าแถวรอคิวเนี่ยฝ่าจะได้
ได้ตรวจ
คิว ได้
อืม
ได้ยา
ตรวจโรคเนี่ยบางทีบางคนไปตีห้าตี
อืม
เออใช่ใช่
สาม
รู้สึกว่าต้องรอนาน
คนไปรอรอนาน
อ่า
ลำบาก
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราอย่างเราเราเองเรารอนานละ เราเห็นคนเขาก็เบื่อเขาก็เครียด
อืม
เรามันมีแนวความคิดเลยเราเอ๊ะเราเป็นนักพูดนักจัดรายการด้วย
อ่ะ
ทำไมน่าจะสร้างอะไรที่ให้คนจากที่เขาเครียดเนี่ย
อ่ะ
มีความรู้สึกว่าเออเพลินไปด้วย
เพลินเพลิน เพลินเพลินไป
ก็ไปบอกกับคุณหมอที่โรงพยาบาล
อ่ะ
ที่เสนาผมทำอยู่ที่เสนาที่ส่วนใหญ่แล้วก็ที่อยุธยา
ครับ ครับ
ด้วยหมอก็บอกเออลองดูซิมาจัดรายการวิทยุจัดรายการทีวี
อ่ะ
สดผมก็ไปนั่งเลยมาพูดคุยโต๊ะตัวหนึ่งคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่งแล้วก็ตัว
มาพูดมาคุย
switching ตัวหนึ่งแล้วก็มาตัดต่อกล้องสองตัวแล้วก็ตัดเองทำเอง
อ่ะ
ตัดด้วย เปิดเพลงด้วยอะไรด้วยคนชอบกลายเป็นคนที่เขาเคยมาตีสามเขาบอกว่าสนุก
อืม
อ่า
เขาลืมเลยว่าเอ้ยเขาถึงคิวเขาแล้ว
ลืมไปแล้วว่าตอนนี้กำลังรอคิวอยู่บางทีเผลอๆลืมไปว่าตอนนี้เราไม่สบาย
ใช่ ใช่
เหมือนกับสนุกไปกับเรา
สนุกกับเราพอสนุกไปปุ๊บช่วงเขา เขาเรียกคิวเนี่ย
อ่ะ
พยาบาลก็จะมาสะกิดเราว่าเอ้ยถึงคิวเบอร์นี้แล้วให้ช่วยเรา
เออ
อืม
ประกันหน่อยเพราะเราบอกเขาก็จะไปแล้วเอ้ยเขาสบายใจเขารู้ด้วย
เหมือนพี่ติ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเลยนะ
สนุก ใช่ครับ
เหมือนกับเป็นฝ่ายแบบสันทนาการ
นั่นแหละครับถูกต้อง
เอออย่างนั้น
ไปฟรีหรือว่าไปแบบมีเงินได้
อ่า
มีรายได้ไหม
ไม่เราไม่มีรายได้คือการเป็นจิตอาสาไม่ไม่มีรายได้เลยเลย
โรง โรงพยาบาลไม่ได้ให้อะไรนะ
ไม่ได้ให้อะไรเลยครับ
อืม คือแค่อยากทำ
คืออยากทำเรามีความสุขแล้วเราทำแล้วเขามีความสุข
อืม
เออ
เราได้ช่วยคนไปด้วย
ค่ะ
อ๋อ
จากโรงพยาบาลเดียวก็กลายเป็นสองโรงพยาบาลสามโรงพยาบาล
อ๋อ
แล้วก็รวมถึงกิจกรรมอื่นๆที่เราเกิดขึ้นก็คืออย่างอย่างแจกของน้ำท่วมอย่างที่มีภาพอยู่นะคือแจกของน้ำท่วมตอนท่วมครั้งใหญ่ของ
อ่า
อยุธยา
ครับ
คือบ้านเราเนี่ยก็ท่วม
ค่ะ ค่ะ
เกือบมิดหลังคาเหมือนกัน
อือหือ
จริงเหรอแล้วยังยังไปทำจิตอาสาได้
ใช่ ก็ยังก็เราก็ทำจิตอาสาเราก็เออแม่อยู่บ้านแล้วบอกแม่แม่บอกไปเถอะลูกไปช่วยคนเขาทางบ้านเนี่ยเรายังดูแลได้เราก็ช่วยกันดูแลด้วยแต่เราก็ออกไปพายเรือออกไป
อ่ะ อ่ะ ครับ ก็คือ จิตอาสาก็ทำไม่ขาด
ไม่ขาดนะครับ
แต่บทเพลงเนี่ยมีครูเพลงแต่งมาเราก็มาเป็นนักร้องเป็นศิลปิน
ก็พอ ครับแต่ไม่ได้ไม่ได้ออกเทปออกอัลบั้มอะไร
อ่ะ
พอเราไปทำเนี่ยครูเพลงคนหนึ่งก็เห็นว่าเออเราทำแล้วเนี่ยน่าจะมีเพลงส่วนตัว
อืม
มีเพลงไว้สักเพลงหนึ่งเพื่อจะได้ร้อง
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรเพลงคนอื่นก็ได้นี่
ก็คือเวลาเราเราไปทำรายการเนี่ยคนเขาบอกร้องเพลงหน่อยซิร้องเพลงหน่อยเราก็ไปเอ๊ะเอาทำไมเราต้องไปเอาเพลงของคนอื่น
อ่า อ่า
เอ้เราก็เอาเพลงของตัวเอง
อืม
ครูเพลงอาจารย์ชินเรืองอุไรซึ่งเป็นครูเพลงจากค่ายนุพร
ครับ
ก็แต่งเพลงให้สองผลงานเพลงก็คือเพลงยังไม่แก่เกินแกงกับ
อ่า
วัยทองคลองโสด
คือเพลงเมื่อสักครู่นี้ยังไม่แก่เกินแกง
อ่าแล้วก็มีอีกเพลงคือวัยทองคลองโสดเขาเห็นว่าเราอายุขนาดนี้ประมาณสี่สิบเศษเนี่ย
อ่า
น่าจะร้องเพลงแนวนี้กุ๊กกิ๊กหรือคนอายุแนวเนี้ยจะรู้แล้วกุ๊กกิ๊กเนี้ยสาวๆจะชอบ
อ่า สาวๆชอบ
ค่ะ
ใช่สาวๆชอบเราก็เลยเออได้ร้องเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ยครับ
อ่า นี่ ยังไม่แก่เกินแกงนะ
ยังไม่แก่เกินแกง
แต่มันดูแบบแซวแซวผู้หญิงนิดนึงมะ
ใช่
ดูแบบเรียกร้องความสนใจ
คือเหมือนว่า ใช่ป่ายังไม่แก่นะถึงผมจะขาวเนี่ยยังฮึดอยู่ยังสู้อยู่อะไรอย่าง
อ่าอย่า
อ๋ออย่าง
นี้
ยัง
นั้น
ให้สาวๆรู้ยังมีแรงอยู่
มีแรง ก็คือไปร้องเพื่อให้รู้สึกว่าเวลาที่เพลงเนี่ยเนื้อหาแล้วพอเราไปสนุกกับคนที่นั่งดูกับเรา
ครับ อืม
มันก็ไปด้วยกันได้
ใช่
feedback เป็นยังไงบ้าง
ถามว่าดีไหม
พอมีเพลงตัวเองแล้วหลังจากที่
พอมีเพลงตัวเองปุ๊บ
เออ
มันก็มีเริ่มคนเริ่มขอ
อืม
ผมก็เลยใช้วิธีว่าเอ้ยเพลงของเราลิขสิทธิ์ของเราเราไม่ได้สังกัดค่ายใคร
อ่ะ อ่ะ
อืม
ใครขอเราไปทำรายการแล้วก็แจกเลย
ให้เลย
คือเราทำแผ่นซีดีไว้ประมาณสักไปครั้งหนึ่งประมาณสักร้อยแผ่น
อ่ะ
ร้อยแผ่นก็หมดร้อยแผ่น
ก็แจกหมด
ก็แจกหมดครับ
เผลอๆบางทีคนที่มาก็ขอกลับไปด้วย
ก็ขอกันไปด้วยแล้วเราไม่ได้มีเพลงเราคนเดียวบางผมเนี่ยจะเป็นคนที่ทำเรื่องของมิวสิกวิดีโอตัดต่อมิวสิกวิดีโอเนี่ยให้กับศิลปิน
ค่ะแล้วก็ให้มิวสิกไปด้วย
อ่า
ก็คือเราก็ให้กับศิลปินคนอื่น
คนอื่นด้วย
คนอื่นเนี่ยเราก็ใส่แผ่นไปด้วยเราขออนุญาตเขาอะสมมติว่า
อ๋อเราบอกเขาแล้ว
อ่า ของปีชาศรีทับทิมเนี่ยซึ่งเป็นนักร้องอยู่ที่นครสวรรค์
อ่ะ สนิทกัน
เราก็สนิทกันแล้วบอกปีชาพี่เอาเพลงเราแจกไปด้วยไปเลยพี่ติงเอาไปเลยเหมือนช่วยโปรโมทเขาไปด้วย
ได้ อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็อีกในอัลบั้มเนี่ยประมาณสิบห้าเพลงผมก็ใส่หมดเลยทั้งสิบ
อ่ะ
ก็ช่วยๆกัน
ห้าเพลงที่ทำให้เขา
ยกเครื่องเสียงไปยกเพลงไปนะครับขนของไปเอาแรงเอาใจเราไปเอาของไปแจกด้วย
ครับ ครับ เอาไปแจกด้วย
เอาเงินจากไหนพี่ติ่ง
ถามว่าเอาเงินจากไหนเงินส่วนตัวนี่นะครับ
เออ
หืม
มีคนมาช่วยบริจาคไหม
ไม่มีเลยครับก็คือเราใช้เงินส่วนตัว
คือเงินที่เราทำงานมา
เงินที่เราทำงาน
สะสมมา
คือ
คือแม่จะพูดประจำเลยหาเงินมาได้ก็ให้คนอื่น
เออ
แต่แต่แม่จะบอกอยู่คำหนึ่งว่าไม่เป็นไรหรอกลูกเราได้เงินมาเนี่ยเราช่วยเขาแล้วสิ่งที่จะตอบแทนเข้ามาเนี่ยคนเขาเห็นแล้ว เดี๋ยวมันต้องตอบแทนเข้ามาอีกทีหลังหนึ่งเราเออเราเราภูมิใจตรงนั้นตอนแรกเราออกเงินด้วยตัวเองเนี่ยมันเหนื่อยหาเงินไม่ได้
อ่ะ อืม
ค่ะ
แต่เราก็ยังทำสู้ไปจนในที่สุดตอนเนี้ยพอเราเริ่มทำไปปุ๊บมีคนเริ่ม ฮะพี่ติงผมช่วย
เห็นตรงกับเรา
อื
ผมจัดวันเด็กงานวันเด็กมาเนี่ยสิบสี่ปี
ครับ
ที่ผ่านมาปีที่สิบสี่แล้วปีแรกๆเนี่ย ไม่มีคนช่วย
อ่ะ
พอสองสามปีหลังเริ่มมาเริ่มมีคนช่วยเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบ
เห็นละเห็นละ
เราไปขอจักรยานคันหนึ่ง
อืม
บริษัทบริษัทคุณติ่งคันเดียวเหรอ
เออ
มาขอทำไมเราตกใจเลยครับ
เออ มาทำไม
เอางี้ผมให้ไปเลยสิบคัน
อืม
โอ้โห
โอ้เราดีใจเอ้ยจากปกติเราขอคันเดียวเราก็กลัวแล้วเขาว่าเอาพันพันกว่าบาท
อ่ะ นี่นี่โรงโรงงานไหนเนี่ยพูดชื่อได้นะมีน้ำใจขนาดนี้เนี่ย
เออ
มันยังไงนะฮะ
<laughs> อ้าวไม่เป็นไร
ไม่กล้าไทยอิน
นะครับก็เดี๋ยวไว้มีโอกาส
ครับ
ค่ะ
เชิญชวนกันหน่อยดีกว่าพี่ติ่งครับในการทำกิจกรรมเพื่อสังคม
ใช่ ที่ทำความดีแบบนี้ก็ต้องมีเอ่อการออกแรง
อืม
ฮะ
อยู่มากมายนะคะอยากให้เชิญชวนคนที่กำลังดูอยู่มาทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมในแบบของตัวเอง
อ่ะเชิญครับพี่ติ่งครับ
ครับผมก็ผมก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนนะครับทั่วๆไปที่ได้ ดูรายการอยู่เนี่ยครับเรื่องของจิตอาสาเนี่ยไม่ยากถ้าเราจะทำ
ครับ อ่ะ อืม
นะครับเราอาจจะมีเงินเพียงน้อยนิดหรือไม่มีเงินเนี่ยเราทำได้
ครับ
ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นิดนิดหน่อยหน่อยอย่างผมทำที่โรงพยาบาลพระนครศรีอยุธยาหรือโรงพยาบาลเสนาเนี่ย
ครับ
เราก็ให้ด้วยใจ
อืม
เราอาจจะไม่ได้ใช้เงินเพียงแค่ใช้แรงเนี่ยไปนั่งอยู่ตรงนั้น
อืม
แค่นั้นแล้วผลประโยชน์ที่จะตอบกลับมาก็คือ สิ่งที่เราได้มาคือกำลังใจแล้วคนที่เขาอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยเขาจะบอกว่าเออเราเนี่ยทำความดีให้สังคมแล้ว
ครับ อื
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำเหมือนผมได้ไม่ต้องมากหรอกครับแค่เห็นคนข้ามถนนเนี่ยช่วย
ม อ่ะ
เดินข้ามถนนให้ได้
เท่าที่เราทำได้
ใช่ครับ
นี่
แล้วลงมือทำนะวันนี้
แค่นั้น ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณพี่ติ่งกระดิ่งทองเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับไว้มีโอกาสอาจจะแวะไปช่วยนี่แหละที่โรงพยาบาล
เอาละค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วเจอที่ไหนอย่างไรใครสนใจก็ติดตามพี่ติ่งกันได้เหมือนกัน
ก็เป็นตัวอย่างนะคะดีๆของสังคมนะคะอีกหนึ่งมุมนะคะก็ให้กำลังใจกับพี่ติ่งด้วยละกันนะคะสำหรับตอนนี้เอาเป็นว่าพักกันสักครู่ก่อนแล้วช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวดีๆในบ้านพระรามสี่
ครับผม
มันร้อนเกินไป
ยังอยู่กับคุณค่ะ
ผิวเลยคล้ำดำไหมหนูอย่าใส่ใจในเรื่องสังขาร หนูจ๊ะหนูจ๊ะหันมาศรัทธา